สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบริจาคเลือดกัน ที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา ไม่ได้ไปนานพอสมควรแล้ว มันสมควรแก่เวลา ก็เราจะเดินทางไปด้วยรถยนต์นะครับ เพราะว่าแดดร้อนชิบหายเลย จะไปมอเตอร์ไซค์ไปทำไมให้เมื่อยนะ โอเคสำหรับการบริจาคเลือดนะครับ ทุกคนต้องเตรียมตัวง่ายๆ ไม่กี่ข้อเองนะครับ พักผ่อนให้เพียงพองดทานอาหารที่มีมันก่อนจะมาบริจาคเลือดนะครับ และมีอะไรอีก ดื่มน้ำเยอะๆ หลักๆก็มีแค่นี้ครับ บางคนก็จะเป็นที่บริจาคไม่ได้คือเขามีความดันโลหิตต่ำนะครับ ส่วนก็อยากจะชวนเชิญทุกท่านมาบริจาคเลือดกันนะครับ เพราะว่าคลังเลือดนั้นมีน้อยมากถึงขั้นแบบเวลามีใครจะผ่าตัดอะไรที่มาขอความช่วยเหลือให้ไปบริจาคเลือดกันนะครับ บุคคลท่านนี้จะผ่าตัดต้องใช้เลือดเป็นจำนวนมาก ก็ขาดแคลนกันนะครับ มาบริจาคกันนะครับสำหรับการบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลานี่ทำได้ทุกวันนะครับ ในเวลาทำการอย่างวันนี้วันอาทิตย์มาบริจาคเลือด แล้วค่อยไปหาอะไรกินสำหรับท่านที่เอารถยนต์มานะครับแล้วต้องการประสงค์จะบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาให้เข้าประตูประตูนี้นะ ประตูข้างก็เข้าประตูข้างนี่ครับ แต่จริงๆถ้ามามอไซค์สะดวกกว่านะ เพราะว่าถ้ามามอไซค์นี่คือเข้าไปจอดตรงด้านในได้เลย เราก็ไปหาที่จอดก่อนนะครับ ตรงไหนห้ามจอดก็อย่าไปจอดนะครับ เดี๋ยวโดนล็อกล้อนะจ๊ะโอ้ก็จอดไม่ไกลมากนะ แต่ว่าที่จริงตรงนู้นถ้ามันมีที่จอดก็สบายเราอะแต่วันนี้ไม่มีอะเอเราจะเดินไปนะครับ อันนี้ก็บ่ายนิดๆเรามาเข้าตรงข้างตึก เข้าตรงโน้นก็ได้หรือเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษา ตรงนี้เป็นทางข้างโรงอาหารครับตรงนี้ด้านหลังของตึกศึกษาแพทย์ก็จะเป็นทางเดินเลี้ยวเลาะมาอยู่เส้นเวชกรรมฟื้นฟู โอ้ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปกันนะ เอ๊ะ ทำไมลิฟต์ ทำไมลิฟต์เปิดแบบนี้ น่ากลัว เสียเหรอ ไป เดี๋ยวไปลิฟต์นี้ดีกว่า มาก็หลายทีจำไม่ได้ เออ นี่ชั้นห้านะครับ ธนาคารเลือด อุ้ย ตอนนี้เราก็ถึงธนาคารเลือดนะครับ บ่ายโมง เดี๋ยวเราต้องไปกรอก เอกสารข้อมูลตรงนู้นก่อนนะครับ ท่านที่จะมาบริจาคเลือดนะครับ ก็ต้องมากรอกใบหน้าตาแบบนี้นะ มีด้านหน้าด้านหลัง ครับ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลเก็บประวัตินะครับ ถ้าคุณบริจาคครั้งเลือด บริจาคเลือดครั้งแรกนะครับ คุณก็ติ๊ก แต่ผมว่าบริจาคประจำ โอเค เราบริจาคโลหิตรวมนะครับ อืม บริจาคครั้งที่ผ่านมาไม่มีปัญหา โอเค แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวไปเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีการถามว่า เอ่อ ถามซักถามนะครับ พวกสุขภาพ ท่านรู้สึกสบายดีไหม ท่านนอนหลับเพียงพอไหม อะไรเงี้ยครับ คุณก็ติ๊กถูกตามที่นั่นได้เลยนะครับ เป็นการเก็บประวัติเพื่อความมั่นใจ ครับ เดี๋ยวเจ้าที่ก็จะดูว่าคุณคุณมีความพร้อมสำหรับการบริจาคหรือเปล่า จิ๊ดๆเลยอ่ะ หลังจากที่ยื่นเอกสารแล้วก็อันนี้ก็เจาะความเข้มของเลือดนะครับ เราก็มานั่งรอ เดี๋ยวเจ้าที่เขาเตรียม อุปกรณ์นะครับ เช่นถุงเลือดอะไรเงี้ย เราก็มานั่งรอไว้ก่อน เดี๋ยวพอเขาเตรียมเสร็จเราก็จะเรียกเราเข้าไป เสร็จขั้นตอนในการเตรียมของแล้ว พี่ก็จะให้แบบนี้ แล้วเราก็เดินเข้าไปนะครับ หลังจากที่บริจาคเขาก็จะให้ขนมอันนี้นะครับ พลาสเตอร์หนึ่งอัน ยา เร่งเลือด ฟรีๆเลยนะเจ๊ เนี่ยฝนมันจะตกอ่ะ โอ้ย yala ฝนจะตก yala ฝนจะตก จะว่าไปฝนตกมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่อันนี้น่าจะตกหนัก ฮึมฮึมฮึมมาแล้ว ดีนะรถยนต์มา งั้นเปียก